เช้าวันอาทิตย์ของผอ.นะคะ หลังจากหุงข้าวล้างจานอะไรเสร็จแล้วก็มาให้ข้าวไก่นะคะ ให้เยอะๆเลยเขาจะได้อิ่มๆเอาวางพักไว้ก่อนโซนิกอย่ากินนะอย่ากินนะ ไปดูคุณสาก่อนนะคะ คุณสาก็เตรียมข้าวที่จะสีเพราะว่าข้าวสารในบ้านหมดแล้ว อันนี้โรงสีเล็กๆของเรานะคะ เพราะว่าเราต้องซื้อโรงสีมาใช้เอง โรงสีนี้ราคาประมาณ สิบแปดใบเทาเนาะ นะคะ ก็พอใช้ได้อยู่นะคะสำหรับครอบครัวเล็กๆ เราลำดับแรกเราก็จะตักมาเพื่อที่จะร่อนเอาเศษ หญ้าเศษหินเศษอะไรที่มันติดมานะคะ ต้องร่อนเขาก่อนเพราะเราไม่ใช่โรงสีใหญ่นะคะ เห็นไหมมีกรวยเยอะแยะเลย อันนี้ลูกชาย ลูกชายก็จะมาช่วยคลุกข้าวไก่ ใช้เขาได้นะวันนี้บอกว่ามาคลุกข้าวไก่ให้แม่หน่อย ส่วนนี้ก็ให้กำลังใจเต็มที่แล้วเขาก็ยกไปให้นะคะ ยกไปที่เล้าไก่ ก็เดินไปแล้วก็อ่านี่คือลักษณะการให้ข้าวของเขานะคะเขาโยนเลยค่ะเขาโยนโยนโยนไม่รู้มันจะโดนกระบะโดนถาดไหมแต่โยนออกไปเลยนะคะ ดูสิคะโอ้ยนี่แหละลูกชายนี่เจ้าเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบจากบ้านย่าให้มานะคะ ก็แวะดูฟักทองอ้าวไปให้ข้าวไก่ของไก่ไข่นะคะเขาก็ให้แล้วก็ก็ยืนแล้วเขาก็บอกว่าสนุกมากเลย เมื่อวานบอกว่าไปเก็บไข่มาไม่มีเลยแม่นี่มันมาอยู่ในรังนะคะสามฟอง ก็กินกันใหญ่เลยเพราะว่าหิวมากนะคะ ก็ออกมาให้ข้าวเขาสายหน่อยนะคะ มีห้าตัวค่ะห้าตัวแล้วก็ดูดูว่าน้ำหมดหรือยังหมดก็มาเติมน้ำให้เขานะคะ มีทั้งหมดสี่แล้วก็เติมทั้งหมดสี่ กระป๋องเลยนะคะสี่แล้วเขาก็ไปหยิบมานะเห็นไหมลูกชายอยู่ไกลๆเททิ้งแล้วจ้าน้ำเก่านะคะ แล้วก็พออันไหนที่เติมเต็มแล้วเขาก็เอาไปแขวนไว้เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็จะมีลูกชายคอยช่วยนะคะช่วยให้น้ำให้ข้าวไก่ก็ดีไปหน่อยนะคะเพราะเขาเริ่มโตแล้วนะคะ ก็ช่วยกันแม่ก็ช่วยยกไปด้วยนี่นะคะอ่าเอามาวางให้เขานะคะ ไก่เนื้อนะคะ แวะดูดอกแก้วมังกรนะคะกำลังบานบานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้ายังไม่หุบก็สวยดีนะคะ แล้วก็ต้นอะโวคาโดที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มโตแล้วใบก็ใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็ขิงอ่าให้มาดูขิงด้วยขิงของบ้านเราอ่าเห็นไกลๆนั่นอะไรโอ้ยกล้วยมันออกปลีแล้วนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนี่ปลีออกแล้วอ่านี่คือซากเออไม่ใช่ซากสิอุปกรณ์ในการทำนานะคะ ตอนนี้ช่วงพักก็เป็นร้างให้กับผักมันขึ้นก่อนอันนี้ไข่ได้สามฟองนะคะ หม้อที่เห็นนี่คือหม้อเศษอาหารนะคะ เราก็ไม่มีภาชนะอื่นเราก็เลยใส่มานะคะ อย่ามองว่าสกปรกนะ มันเป็นหม้อเศษอาหารที่เราเอาไปให้ไก่นะคะ เอากลับมาดูเขาให้กำลังใจเขาหน่อย เขากำลังร่อนต่ออ่าดูนะ นี่เธอดูนะ ฝั่งนี้ร่อนออกมาก็จะมี เศษข้าวเศษดินเศษหินอะไรติดลงมา แล้วก็ถ้าตรงกลางก็จะเป็นเฉพาะเศษที่มันเป็นเศษ ที่ใช้ไม่ได้เลยมันมีฟางมีอะไรด้วยนะคะเรากินไม่ได้นะคะเราก็ต้องร่อนแยกออกก่อนส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นข้าวที่มันแยกออกมาแล้วนะคะก็สวยงามนะคะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตในช่วงที่รอเขาเราก็ไปรดน้ำต้นไม้เล็กน้อยนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยที่ปลูกไว้ก็เยอะมากเป็นคนบ้าต้นไม้ก็รดน้ำให้เขานะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ต้องรดให้นะคะใครที่ชอบต้นไม้แต่ไม่รดน้ำให้เขาเนี่ยไม่ได้เลยนะคะถ้างั้นก็อย่าซื้อเขาไปปลูกเลยนะต้องรดน้ำนะคะรดน้ำให้เขารดนี่รดที่โคนนะให้มีน้ำเยอะๆท่วมเยอะๆดูสังเกตด้วยว่าต้นไหนชอบน้ำต้นไหนไม่ชอบน้ำนะคะถ้าต้นไหนชอบน้ำก็รดไว้ให้เยอะๆเนี่ยคือต้นไม้ทั้งหมดที่เรามีที่บ้านนะคะต้นไม้เอ้ยยังไม่ทั้งหมดนะอันนี้คือต้นดอกดินนะดอกดินที่เขาเอาดอกเขามาจิ้มน้ำพริกอ่ะอันนี้เพาะเองนะคะเพราะว่าเห็นว่ามันมีออกดอกแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันแก่พอเข้าไปดูแล้วมันมีเมล็ดก็เลยเอามาเพาะนี่เจอต้นไม้ที่มันล้มด้วยแมวกับหมานะคะต้องทำใจที่บ้านคนปลูกต้นไม้ทำใจเลยอันนี้กวักมรกตดำของเรานะคะก็ต้นโตแล้วนะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายประกายดาวนะคะใบใหญ่มากลายก็สวยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเอากลับมาดูเขาให้กำลังใจหน่อยเอาก็เธอมาดูที่เธอมาดูเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะคะที่ร่อนเป็นดอกหญ้าเป็นเม็ดหญ้านะคะลักษณะของโรงสีนะคะสิบแปดใบเทาของเราก็ใช้ได้ดีเลยนะคะก็สำหรับเหมาะสำหรับกับครอบครัวเล็กๆนะคะถ้ายังไงอ้าวมาเจอเอ่อตัวที่มันขังน้ำมันขังนะคะก็ยุงลายก็ได้ก็เททิ้งนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้านมาเตรียมอาหารต่อ ขาหมูที่แช่ไว้แล้วก็ไข่ที่ล้างต้องล้างนะคะล้างแล้วก็ เอาไปไว้ที่ แผงไข่นะคะเอาไว้เผื่อลูกๆเขาหิวก็เอามาทอดกินได้หรือตอนเย็นก็เจียวไข่กินได้นะคะก็ล้างวันนี้เราจะทำเมนูนะคะขาหมูต้มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาอบลมหม้อลมความร้อนนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงมาดูภาคสองตอนนี้จ้า